สวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็อากาศหนาวๆลมออกเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวสันก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกินเนาะมื้อนี้สิเฮ็ด ป่นกบเนาะพี่น้องเนาะ กบเฮาก็ตัวบักใหญ่ตัวเดียวไอ้ต้อยพี่น้องเอ้ย ตำป่นเนาะกินตอนเช้าหิว ว่าพี่น้องเอ้ย ง่ายมองกันดังได้ เริ่มแดกแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวจังใส่น้ำปลาแดกที่ดังเนาะ ป่นกบเฮา อาหารบ้านๆพื้นเมืองพี่น้องเลย ใส่บ่ต้องใส่หลายพี่น้องเลยใส่พอข้นๆจักหน่อย จากนั้นก็ใบขิงซอยเนาะพี่น้องจะหน่อย ป่นกบ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ไป กินกันได้บาทเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้กินข้าวกัน